วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการทรงงานทางสัตวแพทย์เพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งในพื้นที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สืบเนื่องจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชได้ย้ายเข้าที่ตั้งใหม่ณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ พบสุนัขจรจัดเข้ามาอาศัยเพิ่มขึ้นอาจเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้และได้ทราบถึงภารกิจของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานจึงนำความขึ้นกราบทูลสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือ ด้วยทรงห่วงใยจึงพระราชทานแนวทางแก้ไขพร้อมทั้งโปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีผ่าตัดทำหมันสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ชุมชนซึ่งถือเป็นวิธีควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลและเป็นวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุด หลังจากทำหมันแล้วจะส่งไปยังศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้านนครชัยบุรีเพื่อดูแลต่อไป สุนัขจรจัดที่รวบรวมได้ในครั้งนี้มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัว วันนี้เป็นวันแรกในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งโดยการผ่าตัดทำหมันและผ่าตัดรักษาภาวะมดลูกอักเสบให้กับสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งรวม สิบห้า ตัว ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการของสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางยาสลบทำหน้าที่พิจารณาหรือเลือกวิธีการใช้ยาสลบให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่ก่อนเริ่มการผ่าตัดจนถึงหลังการผ่าตัด โอกาสนี้โปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน สุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดทำหมันจะได้รับการดูแลตามมาตรฐานระดับสากลมีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมให้บริการตรวจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างรวมถึงให้การสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันเปิดให้บริการทางการสัตวแพทย์รวมถึงบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทุกวัน